ในสถานที่วัดริมร่องสลีศรีบุญค้ำ ลำพูนแห่งนี้ หลายท่านอาจจะยังไม่เคยรู้จักและไม่เคยมาสัมผัส ครั้งนั้นท่านพระอาจารย์ พิพัชรภูมิ ท่าน เป็นชาวจังหวัดลำพูน ท่านมักจะออก ไปวิเวกหรือจำพรรษาที่ต่างประเทศเป็นประจำ โดยท่านเป็นพระทางฝ่าย ปริยัติ แล้วก็มีหมู่คณะที่รู้จักกัน จะชักชวนไปจำพรรษาตามประเทศต่างๆเป็นอย่างมาก ครั้งนั้นท่านก็เลยมีโอกาสกลับมาที่ลำพูน แล้วก็ได้เกิด ความรู้สึกว่าอยากจะหาที่ อยู่สักแห่งเพื่อจะรอวีซ่า ในการที่จะเดินทางไปประเทศออสเตรเลียเพื่อไปจำพรรษาที่ต่างประเทศเหมือนเดิม ปรากฏว่าคืนนั้นท่านได้เกิดนิมิตฝันเป็นที่อัศจรรย์คล้ายกับความเป็นจริง ท่านได้เกิดความฝันว่า ท่านได้ไปที่กู่แห่งหนึ่ง มีต้นไม้ขึ้นกลางลำต้น กลางกู่ สักพักก็ได้มีพญานาคตัวใหญ่ พุ่งเข้าทะยานมาหาท่าน ท่านจึงเกิดความหวาดวิตกกังวลอย่างน่ากลัวมาก วิ่งเข้ามาหาท่าน ท่านก็หวั่นไหว พยายามวิ่งหนีพญานาคเหล่านั้น ตนนั้นให้ได้ ปรากฏว่าวิ่งเท่าไรก็วิ่งไม่ออก วิ่งอยู่กับที่อยู่อย่างนั้น สักพักหนึ่งท่านได้นิมิตเห็นเป็นพระผู้เฒ่ารูปหนึ่ง ได้ครองผ้าสีคล้ำ แล้วมาปรากฏกายให้ท่านเห็นต่อหน้า แล้ว ในมือได้ถือไม้เท้าและลูกแก้ว อยู่ในมือ แล้วได้ยื่นลูกแก้วให้ท่านได้ถือไว้ หลังจากนั้น พญานาคตนนั้น ก็ได้หยุดนิ่งสงบ และอยู่ในอาการ สำรวม แล้วก็ค่อยๆเลื้อยคลานมาหาท่านอย่างน่าอัศจรรย์ หลังจากนั้นท่านก็ทราบจากนิมิตตรงนี้ ว่าสถานที่ตรงนี้มันมีจริงหรือเปล่า จากนั้นท่านมีโอกาส มากับเจ้าคณะตำบล เพื่อจะเดินทางไปทำบุญ ยังสถานที่หนึ่ง และบังเอิญได้ผ่านมายังกับ ได้เดินทางผ่านมาทุ่งนาโล่งๆริมรางรถไฟในเขตอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน สถานที่ตรงนี้เป็นที่อัศจรรย์ที่ท่านได้มองเห็นว่ามีกู่เก่าร้าง อยู่ กลางทุ่งนา จู่ๆรถคณะก็อยากจะเข้าไปสักการะหรือเข้าไปเยี่ยมชมสถานที่ตรงนี้ โดยที่ไม่รู้เหตุผลว่าทำไมต้องเข้ามา ปรากฏว่าเมื่อเข้ามาแล้ว ท่านได้เดินสำรวจสถานที่ต่างๆ ซึ่งเป็นทุ่งนาโล่งๆไม่มีอะไรทั้งสิ้น ปรากฏว่าท่านได้เดินรอบบริเวณนั้นทุ่งนากลับได้ไปเจอกู่ โบราณเก่าแห่งหนึ่ง ซึ่งตรงกับนิมิตที่ท่านเห็นก็คือ มีต้นไม้ เกิดขึ้นกลางกู่ โบราณนั้น ตรงกับนิมิตของ ท่าน ที่ได้ฝันไว้ล่วงหน้าอย่างน่าอัศจรรย์ จากนั้น ท่านก็เลยมีความรู้สึกว่า ท่านอยากจะมาดูแลตรงนี้ แต่ ยังไม่สามารถพำนักตรงนี้ได้ เพราะว่า มีเพียงกระต๊อบเล็กๆเท่านั้น ไม่สามารถที่จะอยู่อาศัยได้ จากนั้นท่านมีโอกาสท่านก็แวะเวียนเข้ามาดูสถานที่นี้เรื่อยๆ จนท่านมีความรู้สึกว่า พระภูมิเจ้าที่ตรงนี้อยากให้ท่านมาดูแลที่นี่มาสร้างสถานที่ตรงนี้ให้ขึ้นเป็นวัดขึ้นมาให้ได้ ท่านจึงได้ตั้งจิตอธิษฐานจุดธูปบอกกล่าวเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในกู่นั้นให้ทราบว่าถ้าอยากจะให้ข้าพเจ้ามาอยู่ในสถานที่นี้ก็ขอให้มีคนมาทำบุญร่วมด้วย ช่วยกัน ปรากฏว่าผู้คนก็เริ่มทยอยมา ทำบุญกับท่านคนละ10 บาท 20 บาท ตั้งแต่6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นทุกวันทุกวัน จนสามารถรวบรวมเงินได้ประมาณ 5-6 หมื่นบาท หลังจากนั้นท่านก็มีดำริว่าอยากจะสร้างพัฒนาที่ตรงนี้ให้เป็นวัดขึ้นมา แต่ปรากฏว่าท่านไม่มีเงินเพียงพอ เพราะว่าการที่สะสมเงินทีละ10-20 บาทนั้นมันค่อนข้างที่จะได้น้อย ท่านจึงได้ตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้ากู่ เจดีย์เก่า ที่อยู่กลางทุ่งนาแห่งนั้น อธิษฐานว่าขอให้มีเจ้าศรัทธาเจ้า บุญทุ่มใหญ่สักท่านหนึ่งเข้ามาช่วยอุปถัมภ์ เพราะว่าถ้าจะรอรับเงินบริจาคจากคณะญาติโยมคนละ 10-20 บาทนี้ ก็ไม่รู้เมื่อไรจะมีทุนในการสร้าง บูรณะสถานที่นี้ขึ้นมาเป็นวัดได้ หลังจากที่ท่านพระอาจารย์ พิพัชรภูมิท่านได้ จุดธูป16 ดอกบอกกล่าวเทพเทวดาฟ้าดินที่อยู่ในวัดแห่งนั้น ปรากฏว่า จู่ๆได้มีคณะศรัทธาท่านหนึ่งเดินทาง เข้ามาหาท่าน แล้วได้มากราบเรียนเหตุผลของท่านในการมาอยู่สถานที่นี้ จู่ๆเขาก็บอกว่าผมมีเงินไม่เยอะนะครับ ปรากฏว่าชายผู้นั้น โยมผู้นั้นได้นำปัจจัยมาถวายท่าน 100,000 บาทเป็นทุน เพิ่มเติมในการสร้างวัด หลังจากนั้นก็ขอเบอร์ติดต่อกับท่าน แล้วก็ได้ มีโอกาสส่งปัจจัยเพิ่มเติมเข้ามาอีกประมาณ 300,000 บาท จึงทำให้ท่านได้เป็นผู้ได้ริเริ่มในการที่จะสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมา ให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ตามคำนิมนต์ ของพระภูมิเจ้าที่แห่งนี้ ตามคำนิมิตที่พบเจอ พระผู้เฒ่าที่มานิมนต์ให้สร้างสถานที่แห่งนี้ และพญานาคภพภูมิแห่งนี้ สร้างสถานที่นี้ เป็นวัด โดยใช้ชื่อว่าวัดริมร่องสลีศรีบุญค้ำ และสถานที่แห่งนี้ ของท่านพระอาจารย์พี่พัชรภูมินั้น ท่านมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับองค์ปู่ศรีสุโธนาคราช นาคาธิบดีแห่งคำชะโนดจังหวัดอุดรธานี โดยครั้งนั้นท่านมีความศรัทธา อยากจะได้รูป หรือสิ่งสักการะสื่อสัญญาณจาก องค์พ่อปู่ศรีสุโธนาคราชและ ย่าศรีปทุมมา เพื่อให้ผู้คนที่อยู่ในเขตภาคเหนือได้มีโอกาสมาสักการะปู่ศรีสุโธ ปรากฏว่าท่านได้เดินทางไปที่ คำชะโนด อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ปรากฏว่าเดินทางไปแล้ววันนั้นผู้คนเดินทางไปมากมายมหาศาล ไม่สามารถที่จะเดินเบียดเสียดเข้าไป ใน คำชะโนดนั้นได้ เพราะว่าผู้คนเบียดเสียด แออัดกันมาก เดิน ก็ไม่ได้ แล้วท่านก็เป็นพระจะเดินไปเบียดเสียดกับญาติโยมก็คงจะไม่เหมาะสม ท่านจึงได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าจะมีบุญวาสนาที่จะได้นิมนต์อัญเชิญพ่อปู่ศรีสุโธนาคราช และ มเหสีของท่าน ดวงจิตวิญญาณพระ บารมีของท่านไปสิงสถิตอยู่ที่ ภาคเหนือที่จังหวัดลำพูนแล้วไซก็ขอให้ได้เดินทางเข้าไปในป่าคำชะโนดโดยสะดวกด้วย ปรากฏว่า ท่านตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คำชะโนด ปรากฏว่า ผู้คนที่แออัดยัดเยียดกันอยู่นั้น ปรากฏว่าได้พากันแหวก หลบให้ท่านเดินเป็นช่องทางเดินเข้าไปตั้งแต่คอสะพาน จนไปถึงศาลาของพ่อปู่ศรีสุโธนาคราช แล้วท่านจึงได้ไปทำพิธีขออัญเชิญบารมีต่างๆของพ่อปู่ศรีสุโธนาคราช เข้ามา เป็นสิ่งสักการะ เป็นมวลสารได้มวลสารบางอย่างกลับมาด้วย แล้วก็ได้มาทำพิธีแล้วก็ได้นำรูปปั้นของพ่อปู่ศรีสุโธนาคราช และย่าศรีปทุมมานำมาประดิษฐานไว้ที่วัดริมร่องสลีศรีบุญค้ำแห่งนี้ จึงเป็นที่อัศจรรย์ได้ว่าบารมีพ่อปู่ศรีสุโธนาคราช และแม่ศรีปทุมมานั้นนาคราชท่านได้มาสิงสถิต ปกปักรักษาดูแลสถานที่วัดริมร่องสลีศรีบุญค้ำแห่งนี้ เป็นที่น่าอัศจรรย์ที่ได้รับพลังบารมีขององค์พญานาคแห่งนี้ จึงถือได้ว่าวัดริมร่องสลีศรีบุญคำนี้เป็นคำชะโนดของจังหวัดลำพูน สำหรับสิ่งสักการะสายมูอีกองค์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือเทพทันใจ ครั้งนั้นท่านพระอาจารย์พิพัชรภูมิท่านได้เดินทางไปที่ประเทศพม่า แล้วมีความตั้งใจอยากจะอัญเชิญคุณธรรมเมตตาบารมีของเทพทันใจ มาประดิษฐานไว้ที่จังหวัดลำพูน ท่านจึงได้ไปทำพิธี อัญเชิญคุณธรรมบารมีและขอมวลสารของเทพทันใจมา ปรากฏว่าท่านได้รับเป็นลักษณะคล้ายๆผ้าแพร ปรากฏว่าท่านได้ผ้าแพรมาเป็นสีเขียว แล้วท่านกลัวมันจะเห็นเป็นที่สะดุดสายตาของผู้คนทั้งหลายมาก ท่านจึงเก็บผ้าแพรนั้นยัดลงไปในย่ามไว้ในอังสะของท่าน ปรากฏว่าท่านก็แง้มขึ้นมาจากผ้าแพรสีเขียว ปรากฏว่าท่านดึงขึ้นมาแง้มมาดูนิดนึง ปรากฏว่าผ้าแพรนั้นแปรเป็นสีแดงอย่างน่าอัศจรรย์ ท่านจึงเกิดความตกใจจึงได้ไปกราบไปขอพรกับเทพทันใจอีกครั้งหนึ่งว่าหากสิ่งที่นำมานี้ผ้าแพรมีการเปลี่ยนสี ก็ขออย่าให้ได้มีเหตุเพศภัยที่ไม่ดีเกิดขึ้น ก็ขอให้คุ้มครองในการเดินทางให้แคล้วคลาดปลอดภัย หลังจากนั้นท่านก็ได้นำมวลสารนั้นนำมาสร้างเป็นรูปเทพทันใจ ประดิษฐานไว้ณวัดริมร่องสลีศรีบุญคำแห่งนี้อย่างน่าอัศจรรย์ ส่วนเจ้าไข่รูปปั้นอีกตนหนึ่ง ท่านพระอาจารย์พิพัชรภูมิท่านได้ไปถึงนครศรีธรรมราช เพื่อที่จะไปนำสื่อขอดวงพระวิญญาณเจ้าไข่ขึ้นมาประดิษฐานสิงสถิต เพื่อเป็นที่สักการะขอพรขอความเป็นสิริมงคลให้แก่ชาวลำพูน โดยนำมาประดิษฐานรูปหล่อของเจ้าไข่ ณวัดริมร่องสลีศรีบุญค้ำนี้ จึงเป็นที่อัศจรรย์ว่าสิ่งที่ท่านนำมา เป็นสิ่งสักการะศรัทธาให้เกิดขึ้นในสถานที่ วัดริมร่องสลีศรีบุญค้ำแห่งนี้ เป็นเรื่องอัศจรรย์หลายๆอย่าง ที่ทำให้ผู้คนจากที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก ก็มีคนรู้จักเป็นอันมาก สมัยนั้นผู้คนจะแตกตื่นมาหาท่านเป็นอย่างมาก เพราะว่า ช่วงที่ท่านกำลังบูรณะหรือว่าหาปัจจัยสร้างวัดนั้น ปรากฏว่าจะนิมิตเห็นเกี่ยวกับตัวเลขเป็นที่อัศจรรย์ ผู้คนก็แตกตื่นมาทำบุญกับท่านตั้งแต่เช้าจดเย็นอย่างน่าอัศจรรย์เป็นยิ่งนัก และโดยวิชาความรู้ของท่านพระอาจารย์ พิพัชรภูมินั้น ท่านจะมีความเก่งในเรื่องของเลขศาสตร์ หากใครที่มีปัญหาชีวิตดวงชะตาตกต่ำ ถือได้ว่าท่านพระอาจารย์ พิพัชรภูมินี้เป็นผู้ที่ศึกษาด้านเลขศาสตร์โหราศาสตร์ ที่น่า สนใจอีกท่านหนึ่งที่มีความ แนะนำ ให้คำแนะนำที่ดี ให้คำแนะนำ หรือชี้ทางออกบอกทางเดินของชีวิตของคนที่ตกต่ำ ให้กลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นหลายๆราย การดูดวงของท่านหรือให้คำแนะนำต่างๆของท่านนั้น ท่านไม่ได้มีการเรียกร้องเก็บปัจจัยใดๆทั้งสิ้น ท่านดูด้วยความเมตตาอนุเคราะห์อย่างแท้จริง สงเคราะห์ผู้คนด้วยความเมตตาอย่างแท้จริง นี่จึงถือได้ว่าท่านเป็นอีกหนึ่งศาสตร์ ที่ท่านนำเลขศาสตร์ หรือ เกณฑ์ดวงชะตานำมา ทำนายทายทักหรือว่าชี้ทางสว่างให้กับผู้คนหลายๆชีวิตที่ตกต่ำ พบ แสงสว่างในชีวิต ท่านที่มีความทุกข์ ท่านที่มีความกังวลในชีวิต ท่านที่มีอุปสรรคในชีวิต ลองมีโอกาสเข้ามาปรึกษาหารือกับท่าน จะถือได้ว่าท่านนี้ถ้าเป็นภาษา เราท่านก็จะเรียกว่าท่านดูดวงแม่น พยากรณ์แม่นมาก และที่สำคัญคือไม่มีการเรียกร้องเก็บเงินทองใดๆทั้งสิ้น ส่วนถ้าจะเป็นวัตถุมงคลของท่าน โดยเฉพาะเทียนนั้น ถือได้ว่าถ้าใครได้นำไปจุดแล้ว จะทำให้ลูกค้าหลั่งไหลเข้าสู่ร้านค้าไม่ขาดสาย เหมือนกับลูกค้ามาซื้อแล้วก็อยากมาซื้ออีกด้วยอำนาจ เทียน ค้าขายของท่านที่ท่านทำขึ้นมาให้ญาติโยมได้นำไปสักการะบูชานะครับ นี่คือเรื่องเล่าของท่านพระอาจารย์พิพัชรภูมิ วัดริมร่องสลีศรีบุญค้ำ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน เป็นพระอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่มีความเก่งฉกาจ เป็นพระที่คมในฝักอีกท่านหนึ่งเกี่ยวกับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเลขศาสตร์ และมีพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเกื้อหนุนช่วยเหลือท่านในการสร้างวัดจากที่ เป็นทุ่งนา เปล่าๆให้พัฒนาขึ้นมาเป็นวัด จนมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาตามลำดับ และที่สำคัญท่านถือว่า ท่านเป็นผู้เก่งเลขศาสตร์ เกี่ยวกับโหราศาสตร์ ดูดวงชะตาอย่างแม่นยำ โดยเฉพาะชี้ทางสว่าง แนะนำช่องทางเดินของชีวิต ที่บางคนล้มลุกคลุกคลาน ให้กลับมาชีวิตที่รุ่งโรจน์สดใสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นั่นคือปณิธานของท่านของพระอาจารย์พิพัชรภูมิที่ท่านมีความเมตตาอนุเคราะห์ต่อสัตว์โลกอย่างแท้จริงสำหรับใครที่มีปัญหานะครับ เกี่ยวกับชีวิตในด้านต่างๆ ถ้ามีโอกาสขึ้นมาที่ลำพูน สามารถเข้ามาพบท่านได้ มาปรึกษาหารือท่านได้ เพื่อให้ท่านได้ชี้ช่องทางสว่างของชีวิต จากชีวิตที่มืดมนอับจน หมดสิ้นหนทาง เพื่อที่จะได้พบทางออกพบแสงสว่าง ในชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์ ด้วยบุญบารมีแห่งสลีศรีบุญค้ำสมชื่อนะครับ ใครที่มาวัดนี้แล้ว ถือได้ว่ามีบุญค้ำกลับไปทุกคนจะมีชีวิตที่เริ่มดีขึ้นดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรพลาดสำหรับคนที่ต้องการกำลังใจจากพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพื่ออนุเคราะห์สงเคราะห์โลก ท่านพระอาจารย์ พิพัชรภูมิ แห่งวัดริมร่องสลีศรีบุญค้ำเป็นอีกหนึ่งพระภิกษุสงฆ์ที่น่ากราบไหว้สักการะ โดยท่านเองก็พร้อมที่จะเมตตาให้กับทุกๆท่านที่มีความทุกข์กังวลใจให้ได้รับความสุข ความสบายใจสบายกายกลับไป และดำเนินชีวิตให้ประสบสุข มีความสุข ในสังคมโลก ได้มีโอกาสทนุบำรุงพระศาสนา ส่งเสริมความสุขให้กับชีวิต ให้กลับมามีความสุขขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับ EP นี้เราเล่าสู่กันฟังเพียงแค่นี้นะครับ